สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องฟูกับน้องฟูก็จะมารีวิวรถพร้อมกันอีกเลยเอ้ยเรามารีวิวรถ
ครับรถมีรถอะไรบ้างครับ
มีรถเกตอันนี้เอ้ยอันนี้รถเกต
มีรถเกต ไหนรถเกต
นี่ อันนี้รถตัก มันเป็นรถเกตเหมือนกันอันนี้ก็เกตได้
รถเกต อ่า
แล้วเราจะมาแกะดูกันเพราะว่ามันเป็นล้อตะขาบ
กาฟิว
อันนี้ล้อตะขาบอันนั้นไม่ใช่ล้อ
กาฟิวได้รถอะไรครับ
รถเกต
ตะขาบ
รถเกตคันใหญ่ไหมหนุ่ยโอ้
ก็ฟิวเป็นล้อฟรีไม่ใช่ล้อตะขาบ
อืม
อันนี้เป็นล้อตะขาบ เราจะมาแกะ
โอ้
แกะกันเลยนะ
ดูกัน
แกะแล้ว
เอาเร็วจัง
ของกาฟิวอะไรหลุดนะ
ล้อ
อ๋อล้อแม็กหลุด <laughs>
อืม
ปึ๊บ
อือได้แล้ว
แกะได้แล้วอ๋อ อ้าว ได้แล
พี่มีอะไรหลุดเลยอ่ะอันนี้ต่อตรงไหนอ่ะ
้ ว
เฮ้ยนี่ต่อตรงไหนเฮ้ยเลี้ยวได้เลี้ยวเด้อ
ที่นั่งไหมที่นั่งไหมที่นั่ง นี่ที่นั่งที่นั่งพวงมาลัยไหมน่ะ
พวงมาลัยมั้ง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไอเนี้ย
ใช่อยู่ตรงไหนเออไม่เป็นไรอ้าวเอาเก็บไว้ก่อน อ้าวกาฟิวก่อนครับ
ของเราฟิวก่อน
ดูของกาฟิวก่อนครับ ตัวนั้นคืออะไรครับ โอ้เสียงดัง <laughs> ล้อหลุดแล้ว
นี่อันนี้เอาขึ้นได้เอาลงได้ครับ
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยเยอะนี่เลี้ยวไปตรงนี้ได้ครับของกระฟิวมันพิเศษกว่านี้
เออเลี้ยวได้
และตรงนี้อะไรนะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับ
ด้านหลังเป็นอะไรนะ
เป็นที่เกี่ยวข้าว
ที่เกี่ยวที่เกตที่เกาะ
และตรงนี้ก็เป็นล้อล้อตะขาบ เดินได้
แล้วของของกาฟิวก่อนของกาฟิวดูดูของกาฟิวก่อนอาใบเกต ปรับลงได้ไหมครับ
ได้ ขึ้นได้ด้วย
อ๋อ
อันนี้เลื่อนได้ มันเป็นล้อตะขาบ
อ้าวหมุนล้อหน่อยหมุนล้อหน่อย โอ้ ตัวนี้เป็นล้อตะขาบครับ อ๋อ
ใช่ แต่ทำไมตรงนี้มันเหมือนติดติด อย่างนั้นก็ลงได้ อันนี้มันเอาไว้ติดกับอันนี้หรือเปล่า
เฮ้ยอีกแล้ว
หลุดอีกแล้วของกาฟิวหลุดอีกแล้ว
อุ้ย ดูแลดูแลอันนี้คืออะไรอันนี้คืออันนี้อันนี้สามารถถอดออกได้
อ๋อ
ดูก่อนว่าถอดแบบนี้ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนแบบเสียบลงไปอ่ะ สงสัยอันนี้น่าจะเป็นที่ใส่รถ เอ่อไอรถอันนั้นอ่ะ
โลล่า
ใช่รถลาก
อืม ตอนนั้นมันถอดได้
อุ้ยมีตรงนี้ด้วย เอาไว้ลาก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันมีรูแล้วก็ขึ้นมา อันนี้
เอาไว้ลาก
กังฟูจอดกังฟูจอดข้างหน้าดูจอดจอด
นะ
โอ้มันหมุนได้หมุนหมุนหมุนคอหมุนคอได้เนี่ย
แต่ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้
อ๋อ
แล้วรถเกียร์จะหมุนหมุนแบบนี้เลย
โอ้โหล้อหลุดอีกแล้ว ล้อแม็กล้อแม็กหลุดละ
ของก็ฟิวหรือตลอดเลยสงสัยหลวม
อืม
อันนี้เป็นรถลากเอามาใส่กับตรงนี้นี่ มันจะมีตรงนี้เอาออกได้
อืม
ใส่ไปแล้วก็ เอาอะไรก็ได้ที่มันเหมือนรถลาก
ครับ อ้าวจอดดูมันมีมันคือรถ ของพี่ฟูคือรถ
คลิกเร็ว
รถเกต
อ่าจอด นิ่งๆหันข้างหน่อยหันข้างหน่อย ข้างอ่า ดูกันชัดๆเลยครับนี่ นี่คือรถ ของพี่ฟูครับนี่ครับ
เกต เดี๋ยวไปดูของกาฟิวกันไป
ครับของกาฟิลครับ
กำลังซ่อมอยู่
ของกาฟิลกำลังซ่อมอยู่อ้าวอ้าวได้แล้วมั้งซ่อมได้แล้วครับ
ใส่ของ
อืม อ่าจอดฟึบเอานี่ครับของกาฟิลครับ
ดูดีปนูดีดีดี
อืม
อันนี้เกรดอิน
อืม
สามารถเติมได้แต่อันนี้มันเป็นพื้นปูนมัน
อืมอันนี้มันเป็นแบบนี้นี่
เติมไม่ค่อยได้
เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นดินกันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและกด
เพื่อน
subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้านล่างนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟิวกับน้องพิมพ์ด้วยนะครับครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นทรายที่ทะเล
บ๊ายบาย
ๆกับฟิลบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย